สวัสดีครับ พามาเบิ่งสวนตอนเช้าๆนะครับ สวนก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละนะครับ ก็เลี้ยงไก่ไว้ท่าเบิ่งนะครับ เลี้ยงมีไก่งวง ไก่งวง ไก่ อ่า ลาย ไก่ ไก่ไข่นะครับ ส่วนมากก็เป็นไก่ไข่นะครับ แล้วก็ไก่งวง แล้วก็มีห่านนำ ห่านประมาณเก้าสิบเก้าตัวสิบตัวนี่แหละนะครับ ไก่งวงก็ประมาณนั้นล่ะ เกือบๆสิบตัวนะครับ ไก่ไข่แหน่ อย่างละสิบยี่สิบตัวนี่แหละนะครับ แล้วก็สวนผมนี่ส่วนมากนี่ <coughs> ผมสิปลูกต้นกล้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ผม ผมปลูกต้นกล้วยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า ปลูกต้นบักม่วงนำนะครับ ก็สิเห็นอยู่นะครับ ปลูกต้นบักม่วงแซมไปนำนะครับ นี่ก็สิเป็น เป็น อ่า ส้มนะครับ ส้มปลูกได้ปีกว่าๆแล้วครับ พร้อมๆกับต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่แหละนะครับ แต่ว่าก็เริ่มสิใหญ่ละ เริ่มสูง เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เป็นผมซื้อ อ่า กิ่งตอนมานะครับ นี่ครับ คอกควายก็อยู่ทางหน้าพู้นนะครับ นี่ก็เป็นต้นกล้วย หลักๆผมสิปลูกต้นกล้วยไว้เพราะว่า ดินอยู่นี่มันบ่งาม มันเป็นดินถมนะครับ <coughs> แล้วปลูก แล้วปลูกอิหยังก็บ่งามนะครับ ปลูกทุเรียนไว้ปีกายนะครับ ปลูก ปลูกไว้ปีกายเหลืออยู่ต้นสองต้น ที่นี่มีต้นนี้แหละครับที่งามกว่าหมู่ ตั้งแต่ปีกายแล้ว สูงก็ประมาณ ยังบ่ทันถึงเมตรนะครับ แต่ว่าเพิ่นเริ่ม เริ่มแตกยอดแตกใบขึ้นก็เลยมาเบิ่งเอานะครับ มา มาอันนี้เอาว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ว่าสิใหญ่บ่นะครับ ครับ ปลูกตั้งแต่ต้นน้อยน้อยครับ ซื้อมาต้นละห้าสิบบาทมั้งถ้าจำบ่ผิดนะครับ เป็นต้นน้อย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง อ่า ต้นนี่ครับ รุ่นเดียวกันนี่ครับ ต้นน้อยน้อยนี่บ่ใหญ่ แต่ว่าบ่ตายนะครับ มันเป็นนำดินนะครับ มันเป็นนำดิน นี่ครับ อ่ะ ข้าวเม่าก็ขายบาดนี้ อ่ะ แล้วก็นี่ครับ ต้นบักเงาะ นี่ครับ บักเงาะนี่สงสัยเป็นตาได้กินอยู่นะครับนี่ ปลูกแซมๆกันไว้นะครับ พื้นที่ผมบ่หลายครับ ประมาณบ่ถึงไร่นะครับ ที่หม้องนี้ แต่ว่าผมก็ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ นี่ครับ อ่า ปลูกกล้วยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าดินบ่งามก็เลย เพราะนี่ครับบักเงาะกำลังแตกยอด งามอยู่ครับ งามอยู่บักเงาะนี่เป็นตาได้กินอยู่นะครับ นี่ต้นกล้วย ปลูกไว้ ปลูกต้นกล้วยก็มีปัญหาครับ มีปัญหาคือต้นกล้วยมักตายพายครับ ต้น สิเป็นกล้วย อ่า กล้วย กล้วยน้ำว้านี่ครับ มักตายพายแล้วก็ คือเราปลูกต้นใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่จนสิออกเครือแล้ว พอใกล้ใกล้สิออกเครือหรือว่าออกเครือมาแล้ว มันก็ มันก็ค่อยค่อยเริ่มตายพายไป มันก็บ่ได้กินนะครับ ผมก็เลยว่าสิโละออกนะครับต้นกล้วยนี่ มักตายพาย นี่ครับบักทุเรียนที่ผมซื้อมาต้นน้อยน้อยครับนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ตายผมสิลองเบิ่งเอาเบิ่งนี่ นี่ รุ่นเดียวกันกับต้น ที่ผมถ่ายให้เบิ่งแรกแรกนะครับ นี่ครับ มันบ่ใหญ่ เพราะว่าดินอยู่นี่มันเป็นดิน ดินถม ดินซื้อมา เขาขุดมามันบ่มี อ่า พวก อินทรีย์วัตถุ พวก ปุ๋ยอิหยังจั่งซี้นะครับ มันเป็นดินแบบแข็งแข็งมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มดีขึ้นแล้ว เพราะว่าผมปลูกต้นกล้วยแล้วก็ผมเอาพวกฟางพวกหยังมาคลุมไว้นะครับ พอฟางพอหยังมัน มันไอ้ ย่อยสลายมันก็เริ่มสิเป็นปุ๋ย ตัดหญ้าตัดหยังผมก็ตัด ตัดแล้วก็ปล่อยให้มันเปื่อยอยู่ในนี้นะครับ ผ่านมาปีหนึ่งนะครับ ผมเริ่มเห็น <coughs> พวกไส้เดือนมันมาอยู่หลายนะครับ ตอนนี้ไส้เดือนมาอยู่หลายแล้ว ก่อนหน้านี้บ่มีเลย นี่ครับ กล้วยหอมนี่พอได้กินนะครับนี่ แต่ว่าก็ยังตายพ่ายเห็นใบบ่ นี่ครับ กล้วยหอมก็ตายพ่ายคือกัน แต่ว่ากล้วยหอมนี่ได้กินครับ กล้วยน้ำว้าก็ได้กินอยู่ครับ บาง บางต้นมันก็ มันก็สุกให้ได้กินอยู่ แต่ว่าส่วนมากนี่สิตายพ่าย นี่ครับ คอกควายก็อยู่ทางในสุดเลยข้างข้างเรือน นี่ครับต้นมะเงาะ ต้นมะเงาะนี่งาม นี่ทุเรียนอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นมูซางคิน มูซานคิง ครับ <coughs> ดินเป็นนำดินครับ ผมสังเกตเบิ่งทุเรียนนี่ เป็นนำดิน ถ้าเราอันนี้ดินได้นี่ ผมว่าปลูกบ่ยากปานใดครับ เท่าที่ผม นี่ครับ ผมก็เลยลองปรับ ปรับใหม่นี่ครับ ดินหม้องนี้ก็เหนียว ดินเอามาถมนี่ก็เหนียวครับ เหนียวเลยล่ะ ก็เลยขุดแล้วก็เอาพวกฝุ่นพวกอันนี้มาใส่ใหม่นี่ครับ เริ่มสิแตกใบออกใหม่ละนี่ครับ เริ่ม ก็จักสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่า ปลูกทุเรียนนี่ปลูกยากครับ ปลูกยาก ถ้าดินบ่ดีนี่ปลูกยากครับ แต่ว่าถ้าดินดีนี่ผมว่าปลูกบ่ยาก <coughs> โอ้ย ก็เลยลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวคิดว่า ก็สิค่อยค่อยตัดต้นกล้วยออกนะครับ ตัดเอาไปให้ห่านกินแหน่ ให้ ให้ห่านให้ไก่กินนะครับ แล้วก็ว่าสิปลูกพวกนี่แหละครับ ที่จริงมันก็เต็มแล้วล่ะหม้องนี้นะครับ นี่ ปลูกบักเงาะ บักเงาะก็หลายต้นแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม ห้าต้นบักเงาะครับ บักเงาะซื้อมาห้าต้น ก็นี่ครับ เริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ก็ ก็ปลูกแซมๆไปในต้นกล้วยนี่แหละนะครับ ก็เริ่มมันก็แตกยอดเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็นี่ครับ ฝั่งนี้ก็สิมี กล้วยแล้วก็มีเงาะนะครับ มีบักเงาะมีทุเรียน เดี๋ยวสิพาไปอีก ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับต้นนี้ทรง ทรงงามกว่าหมู่เลยครับทุเรียน เหลือต้นหนึ่ง แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่ผมปลูกใหม่อยู่ฝั่งพู้นครับ ฝั่งทางตะวันตก นี่ครับ นี่ครับไก่ อาจสิย้อนแสงแหน่นะครับ ไก่ก็เอาไว้ท่าเบิ่งนะครับ เลี้ยงไว้ท่าเบิ่ง ผมบ่ค่อยกินนะครับ ที่เลี้ยงนี่บ่ค่อยได้กิน <coughs> นะครับ โซนคอกไก่ก็อยู่ทางพู้นนะครับ นี่ครับ ฝั่งตะวันตกก็สิปลูกกล้วยคือกัน แต่ว่าสิเป็นกล้วยหอมนะครับ ปลูกแซมๆกันไปนี่ครับ กล้วยหอมออกเครือหลายเครือแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง นี่ครับ อันนี้คือ นี่ครับก็ปลูก ปลูกกล้วยไว้นี่ครับ สังเกตเบิ่งมันก็เป็นร่มเป็นเงา เป็นร่มเป็นเงาได้ระดับหนึ่งอยู่ครับ ก็ช่วยได้ บ่ มันสิบ่ร้อนแรง เราปลูกต้นไม้ไว้นะครับ มันอาจสิรกแหน่นะครับ รกแต่ว่ามัน <coughs> มันก็เป็นร่มเป็นหยังให้ได้เซานี่ครับ นี่ครับกินต้นกล้วย โอ้ย กินคักขนาดเลย อ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งของคอกไก่ นี่ครับ ผมก็จะปลูกบักม่วงแซมไปนำนะครับ นี่ครับกล้วย ออกมาหม้องนี้สองเครือแล้ว นี่ครับ นี่เครือนี้กำลังออก กำลังตัดปี นี่ครับ <coughs> อ่ะ นี่บักทุเรียนปลูกต้นหนึ่ง ทุเรียนที่ผมเอามาปลูกใหม่นี่ครับ ต้นนี้งามนะครับ ใบเขียวดีครับ นี่ครับ ถ้าเตรียมดินดีนี่ครับ ไอ้ทุเรียนนี่ผมว่ามันก็ปลูก ถามว่ายากมันก็ยาก แต่ว่ามันก็บ่ยากปานใดดอกครับ คิดว่า นี่ครับ ลองเบิ่ง นี่ครับ โซนนี้ก็สิเป็นคอกไก่ ก็เฮ็ดพอแต่ได้อยู่นะครับ พอแต่ได้ไก่มันหลบฝนแหน่นะครับ ก็บ่ได้ดีแรงนะครับ เพราะว่าเราบ่มีงบประมาณหลาย นี่ครับ กำลังตัดอันนี้ออก หม้องนี้ก็สิปลูกบักม่วงนำ บักม่วงนี่เป็นอิหยังที่ปลูกง่ายนะครับ ปลูกจั่งใดก็บ่ตาย น้อยนักน้อยหนา นี่ครับ ที่เด็ด โอ้ย นี่ครับ มีต่อมาอยู่พร้อมปีนี้ หมานขนาดเลยนะครับ เห็นทางต่อบ่พี่น้อง ใหญ่ขนาดเลยครับ ว่าแม่นถังสีพู้นแหล้ว มาอยู่ในคอกไก่นะครับ นี่ โอ้ย <coughs> มาอยู่เองนะครับ มาอยู่เอง บ่ได้เลี้ยง คือ คือจั่งใดจั่งค่อยมาอยู่นะครับ เอ้า พู้นแบบใหญ่ <laughs> อันตรายเลยครับรังต่อ แต่ว่าผมก็ มันก็บ่ไอ้นี่ปานใดดอก นี่ครับ โซนนี้ก็สิเป็นโซนคอกไก่ ยามมื้อเช้าก็ปล่อยนะครับ ปล่อย แต่ว่าผมอ้อมไว้ อ้อมบางเทื่อมันก็ออกนะครับ มันบินออกได้ ก็ใช้อวนมือสองนี่ครับ ผมซื้อมาก็เอามาล้อมไว้ พอบ่ให้มันเข้าไปวนเรือนหลายนะครับ นี่ครับ ก็สิปลูกกล้วย กล้วยหอมซื้อมาครับ กล้วยหอมทายาง กำลังสิงามนี่ครับ ซุมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หกต้น ฝั่งนี้กำลังสิงามนะครับ มันเป็นนำดินนำครับ ดิน ดินหม้องนี้ที่แรกก็บ่งามครับ ปลูกหยังก็บ่งามนี่ครับ แต่ว่านี่ครับมันเริ่มสิมีพวก อ่า เศษ เศษไม้เศษหยังที่มันย่อยสลายนะครับ พวก อ่า พวกไอ้ขี้เลื่อยนะครับ ขี้กบที่เพิ่นเอาเฮ็ดเรือนนะครับ ไสเฮ็ดเรือน ผมก็เอามาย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 ไว้ให้มันเน่านะครับ มันก็เลยกล้วยต้นกล้วยมันงามขึ้นนะครับ มันก็มันดีคือมันเป็นร่มนำนะครับ นี่ครับ มันเป็นร่ม ไคกว่าเราสิปล่อยถิ้มไว้นะครับ ปล่อยแล้วก็บ่ปลูกหยัง ถ้าว่าปลูกหยังมันก็แดด มัน มันแดดมัน พอยามกลางวันนี่ครับ มันร้อนครับ มันร้อนแล้วก็ดินมันเฮ็ดให้ดิน <coughs> แห้ง ดินอันนี้นำนะครับ ผมก็เลย อ่า ปลูกต้นกล้วยไว้นี่ครับ มันก็เป็นร่ม อย่างน้อยมันก็เป็นร่มนี่ครับ นี่ครับ นี่เบิ่งติล่ะ กินแบบคัก อ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าเช้าก็พอได้หนวกหูแต่ห่านนี่ล่ะนะครับ นี่ครับ สวนสัตว์ใกล้สิเป็นสวนสัตว์ล่ะ นี่นี่บ่แม่นหยังนะครับนี่ บ้านหมา <laughs> เลี้ยงหมาไว้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ เหลืออยู่สี่ตัว เลี้ยงไว้ ไว้ท่าเบิ่งไว้ท่าเล่น พอได้เบิ่งได้อันนี้นะครับ อืม เอ้า ก็จะประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศบ้านสวนเล็กๆน้อยๆ <coughs> พอมีความสุข จักสิว่าสุขจักสิว่าทุกข์แหละครับ อ่ะ ก็สู้ๆกันไป นี่ครับ อ่ะ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ